สวัสดีครับมื้อนี้พากันมายามรอบเด้อครับ แดดฮ้อนหลายพุ่นนะครับ หลังแรกครับหลังแรกเบิ่งก่อนพี่น้องคือเป็นตุ่มๆจังซี่นี่ นี่ คือเป็นจังซี่มันคือผิดสังเกตแท้ รอบน้อยครับ รอบน้อยรอบน้อย เดี๋ยวนะ โอ้ เอาแล้วพี่น้อง เอาแล้วครับอือ อือ ออด ออด ใส่โลกว่าครับ ว้า อือ น้อง อือ ดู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  หน่อยนะครับผม ปลา มันมันครับมันมันครับหลังแรกครับ ขอใส่ถุงนะครับเด้อบัดนี้